ราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีการแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในช่วงวันศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ตลาดทั่วโลกกำลังรอดูนะคะ โดยรวมแล้วก่อนที่คุณพาเวลจะมีการแถลงนะคะ มีการที่ทองคำเนี่ยอ่อนตัวลงมาก่อนนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดหลายต่อหลายท่านค่ะ ที่ออกมาพูดก่อนหน้าคุณพาเวล แล้วก็ส่งสัญญาณในเชิง hawkish หรือว่าเชิงสนับสนุนให้เฟดเริ่มต้นดำเนินการเรื่องของลด คิว อี ภายในปีนี้ ก่อนที่ต้องการให้มาตรการ คิว อี นะคะ จะสิ้นสุดลงในช่วงประมาณปีหน้าค่ะ แต่ปรากฏว่าถ้อยแถลงของคุณพาเวลค่ะ ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณในเชิง dovish หรือว่าเชิงสนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็มากกว่าเจ้าหน้าที่เฟดรายอื่นชัดเจนเลยนะคะ โดยรวมแล้วถ้อยแถลงของคุณพาเวลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะมีการส่งสัญญาณค่ะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีแนวโน้มที่จะลด คิว อี นะคะ ภายในสิ้นปีนี้ แต่โดยรวมแล้วคุณพาเวลไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่ชัดเจน ไม่ได้ระบุเรื่องของกำหนดเวลาที่แน่นอนนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณพาเวลยังระบุนะคะว่าเฟดเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นลด คิว อี ภายในปีนี้ แต่ก็ยังห่างไกลจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ นอกจากนี้คุณพาเวลยังมีการพูดถึงความเสี่ยงนะคะ จากการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวในตลาดแรงงาน เพราะฉะนั้นค่ะหลังจากที่คุณพาเวลออกมาพูดนะคะ จะเห็นได้ว่าตลาดมีการเลือกข้างชัดเจนเลยค่ะ ตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนค่าลงมาพร้อมๆกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีของสหรัฐที่มีการปรับตัวลดลง เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทองคำค่ะมีการดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ ท้ายสุดแล้วค่ะทองคำในวันศุกร์เนี่ยมีการดีดตัวผ่านไฮเดิมของสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า แล้วก็ทำให้ภาพรวมในทิศทางทองคำระยะสั้นเป็นบวกมากยิ่งขึ้นชัดเจนค่ะ ล่าสุดเช้านี้ในตลาดเอเชียทองคำมีการดีดตัวขึ้นต่อนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ โดยรวมยังเป็นเรื่องราวของคุณพาเวลที่ต่อเนื่องมาจนถึงต้นสัปดาห์นี้ค่ะ โดยรวมนะคะทองคำอย่างที่เรียนไปค่ะ มีปัจจัยเชิงบวกเข้ามาหนุนนะคะ ปัจจัยทางเทคนิคก็ดูเหมือนว่าจะดูดีขึ้นนะคะ แต่ทองคำเองก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากค่ะ ถ้าไปดูสัญญาณทางเทคนิคกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ หรือว่า แมค ดี ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงจะเห็นได้ว่าสะท้อนให้เห็นนะคะ ในทิศทางในภาวะซื้อมากเกินไปนะคะ ดังนั้นค่ะ หลังจากที่ทองคำดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เมื่อวานเมื่อเช้านี้นะคะ ก็เกิดการพักตัวลงในระยะสั้นๆ อยากให้นักลงทุนทองคำค่ะ จับตาการพักตัวในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าหากว่าการพักตัวไม่มากนักเนี่ย อาจจะเป็นจุดซื้อที่ดี จุดในการแบ่งไม้เข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นจากการดีดตัวของราคาค่ะ ดังนั้นค่ะแนะนำนะคะ นักลงทุนอาจจะรอดูบริเวณแนวรับค่ะ ที่ หนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ ว่าทองคำจะสามารถทรงตัวรักษาระดับได้หรือไม่ ถ้าหากว่าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้นะคะ แนะนำให้แบ่งไม้ในการเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นนะคะ กลับกันค่ะ เมื่อเกิดการดีดตัวขึ้นไปนะคะ แนะนำว่าทยอยขายทำกำไรเป็นระยะค่ะ แนวต้านแรกวันนี้อาจจะจับตาดูไฮเมื่อเช้าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม นะคะ ถ้าหากว่าผ่านได้แนะนำว่าถือทองคำต่อเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ นี่คือในแง่ของกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำจะเห็นได้ว่าทองพอผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ค่ะ ดูเหมือนว่าการเข้าซื้อจะมีความได้เปรียบมากกว่านะคะ แต่ปัจจัยในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่ายังมีหลายปัจจัยที่ต้องติดตาม แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำด้วยนะคะ ไฮไลท์สุดสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แนะนำการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะว่าวันศุกร์นี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงาน อาทิเช่นตัวการจ้างงานนอกภาคการเกษตร หรือว่า non-farm employment change รวมถึงอัตราการว่างงานนะคะ ซึ่งตลาดแรงงานในเดือนสิงหาคม น่าจะเป็นตัวเลขที่เฟดกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขในตลาดแรงงานยังคงแข็งแกร่งนะคะ อาจจะทำให้ตลาดกลับมาวิตกอีกครั้งว่าเฟดใกล้จะลด คิว อี แล้วนะคะ ดังนั้นก่อนจะถึงศุกร์นี้แนะนำนักลงทุนทองคำอาจจะต้องเก็งกำไรในระยะสั้นตามกรอบของราคา แต่แนะนำค่ะทยอยเข้าซื้อนะคะ แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้กรณีที่ทองคำเขาหลุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญลงมานะคะ